มันัเย้่ะเฮ้เ้ยเ้ยเอ้ยเ้ยเ้ยแข็งนแข็งมันสิ่นดามันสเฮ่าหราให้ว่านั่นอ๋อเอาไปมาผุดีแกงง่วอ๋อเอาไปานคยเอเอาไปมาผุดไปแกงไปผุดวฮูไเาไล่นเอาไสแกน้เอาปเพ่อมันิต่ำ สองไปหรอก็เดียวก็เดียวก้เดียมือซีปัญหายได้ไหนโก้งมือซีบัญหาอยากงัวไลครับต้นเสาเริ่มมันนี่ครับผม ขอต้อนรับพี่น้องสู่ตลาดนัดโคโกระบือชมป่อยวันที่23ครับวันศุกร์ที่23หมื่อวานง้อเนื้ออ่ามันสิหลายตัวน,นี้สิเป็นง้อเลี้ยงง้องามเลยพี่น้องครับตอนเสาสิเป็นง้องามง้อเลี้ยงง้อแม่ลูกลูกแม่ครับพี่น้องผู้ใดต้องการ มาไอ้มันเอางัวตอนงัวไปเลียงกลับมาตอนเสาร์เด้ตอนแรกหมู่บ้านยามาเด้มีแต่ง่วเหนื่อครับตัวนี้มูซีพันอรอยไ่โค้งตัวนี้ตัว้ตันตนี้ตัวน่้ตัวัวี้ตตตวน ันตั้มห้องาหานเฮ่รว่างเด้อสามพันหาเด้อนั่งแม่ตัวนี้วขายงอโมไตาย่าไปไกลมันี้มันเขามันเลีมๆสามพันหโอ้ของงามเยได้มาไดตัวนี้เฮยเอาเท่าไรเออสองหมื่นแปดเด้อเม่สาวเด้อเนาะอ่าเนือหรืออ่าเหล่องเย ไ้เมอเ,อเลยเลีงกนเ่ยงกัเเนอสองหมื่นแปดนะ 28. อุ้ยบอกไงเลยพี่น้องเม็ดสี่สิบ้ปะสูงมันได้แลสี่สิบห้าได้อยู่ทำเอ,อิร์กผมสองหมแม่สาวติดบทหน่อยๆน้อไปเลียงเนาะแง่ประตูรถไฟพี่น้องสูงต้นโตแข้งขาพับหนาดีเฉงโงลงปะ<ำ> มามาเบรมาใส่ห้าตัวเนลงมาถึงลงแปดศูครับศูนย์แปดศูนย์หกสองศูนย์ครับหกสองศูนย์สี่สองแปด้าส่องากืได้ไี้ยงมาเาเดอมาเอาโลดงูงามมาเอาตัวเอ้ยงูเหนือมาตัวแร่ง28นแปอุ้ยเปื่อขี่ยนี่พนี่แทะของบัตตายมันสามพันหาได้พี่น้องสามสี่พันไไปถ้าสพันเ นวดเข่าลายได้มั้ยล่ะอยู่เลยปึ๊บตัวนี้ก็บแม่สาวแม่สาวที่ให้ตัวนี้งแม่สาวบ่โอ้สาวเม็ดเม็ดสีสีพานอยู่พี่น้องคุณบุ๋นเล่าแม่สาวอุ้ยเดี๋ยวมันร้อนแสงแม่สาวกุ้งคางบอกยังยินพี่น้องครับงูเลี้ยงตัวนี้พี่น้อง เม็ดีบแตยู่นองติดบดหน่อยๆขาหน่อยหน่อยเด้อโอ้ยดูดูดูได้ไปไหนเห้ยสองมื่เจ็ดเเด้อสูสีข้างตเมื่อกี้นะสูสีต้นนี้ตัวนี้สองหมืนแปดตัวนี้สองหมดโบดเว้ยติดบดติดบดสองม อ no? ุ่นไหวขนาดเลยตอนนี้สองหมื่นเจ็ดน้อยเนาะมันจากปีเลยเ้ยมไหร่อปีสอปีกว่าเบอร์มาใส่เข้ามาเร็วเบอร์เร็วศูนย์แปดหนึ่งศูนย์แป่มเก้าศูนยบสามองหมื่นเจ็ดคูกับสองหมื่นของมอกิัวกรล้งล่องจรถดครับเดี๋ยวให้เขาจัดระเบียบมัวกันเ้อใแต่มันเตะมันอกี้มันเตะยังไงมันเตะยังไงมื่กี้ว่นมันเตะบ่ ล่ไไองล่องเบิ้งตัวนี้ง่วงงามเด้อตัวนี้ง่งงามคูคลิปมือเป็นวะเนี่ยนี่ม,นม,นม,มันสีเท่าไอน้นอเทาบดนาะเทาบดไปไปในคนอเอาวท่นไหสองหมื่นสองหมื่นเด้อง่วงกันแล้วล,ง,ล,ง,ล,วล,ง,ลงมาแล้วบ้างลองมันจะ <c oughs> แลล่งหูนี่เดู้นี่แลนจุดหนมาเี่เด้อสองหมื่นเ่างวกันแลงเขาใ่ไ้มสองหมื่นเด้อ นั่นกูบอกแล้วเห็นบ่มันสิตั้มเห็นบ่แม่ลูกสองหมื่นตัวนี้ผมเขาทั้งหัวสนามเขาทั้งง้เลี้ยงพี่น้องท่านมันเดียบสองหมื่นลูกมันเลื่อนก่อนเดายวเจ้ามือสองอาทิตย์เออสิมื่องหมื่นเอาเบอร์มาใส่บ่มีเบอร์เอาเอาเข้าไปเอาไปตายเด้อใช่ล้วมันอยู่ใส่ในประธานมูายก่อนงูไตายมันลายอยู่พี่น้องครับ เออแจ็คก็ได้แจ็คโแจ็คเดี๋ยวเเบอรให้ครับตัวนี้ตัวนี้สองหมืพอเอาเอยูบพี่น้องเดี๋ยห้เขาจัดระเบียบงัวกันงัวกลังลงจากรถตที่มันยมทย่ท่นด่อ๋อสินย่องยเลยคกบล่าตัวนี้สองหมื่นงขตัวนี้ง่ะอห่ายตไุมันเยหมื่นสอง ใ้่ท่าไเหรอเนี่ยหมือห่องูเลยเอาคือเบลเ,เหรอหโอ้แม่แม่แม,มนสิบออกนาะวโลงทอดไหรแ่โคมเนี่เอาทอด,ด้ามเจดสามสเจ็ให้หมื่นสองลูกมันไ่ต้อเอาเด้ออ้เยเงรายมืรเนี่ยครับสามสบเจ็ดเาไทยเงพี่น้องครับ เป็นยังไงบ้เม็ดเม็ดเสาโากลัวกคกหางลูกต้นโตแข็งขาดีพี่น้องครับลูกนี่ถึงเ่าวประมาณสามเดือนเนี่ยปอถึงบ่ได้เนาะสามเดือนได้อยู่สามสิบเจ็ดลูกงามพี่น้องตัวนี้เกต้าไทยขีดสันก่อนเอา ตัวนี้สามสิบเจ็ดทองไว้ครับมแม่ลูกลูกแม่เด,อเด้อสามสิบเจ็ดงามอยู่ตัวนี้ครับ,บแม่มันเม็ดสี่สิบปลายเนาะสูงความสูงเป็นตัวนี้ก็ทาอยู่เพื่อให้หลูกงามเลยพี่น้องครับโอ้โอ้โอ,อ,อเบอร์มาใส่ลูกนี่กกเบอร์ เบอร์ใครเลยเบอร์แจ็คกันเลยอกแจกคเออเออทีมงานแจกราศีอะไรไม่ใส่ว่ะนี่ตัวเดียวกันหนึ่งสองหมื่นตัวนี้เบอร์ไม่ได้ใส่ว่ะเดี๋ยวเสีดี๋ยวเส่าเบอร์ใส่ให้ข้างล่างนะพี่น้องไปเบอร์เอาเด้อข้างล่างเบอร์อยู่ข้างล่างครับผมที่ใส่ให้เดี๋ยวมีเบอร์มันอยู่มันอยู่ในเครื่องตรงนี้ครับวันนเพราะว่าใส่ข้างล่างนี่นี่มาปลาปูใหญ่เอาสองตัวนี้สามสิบเจ็ดตัวนี้สองหมื่น งตัวนั้นตัวัหนงานของพอตัวนี้สามพันหาเด้อแพ้เด้อตายเชื่อก็ใส่ให้ไม่ดีดีนะเว้ตายเบอร์มาใส่มันแล้วตายมันมลมีหลาย้อไทยทั้งหมดล้ว เบืรอมาใส่เข้ามเดอเบื้อกามศูนย์เาสามสามเก้าเก้านนตัวนี้หมื่นสี่พันาคงพอเท่าไรสองสามหมนห้าสามแม่ลูกสามสิบห้าเด้อตัวนั้นสองหมแม่ลูกตัวนั้นสองหมื่นตัวนี้สามสห้ายลโตพี่ห้อกเบอรเอาอุ้ยอุ้ยอุ้ยแค่้แตัวนี้ได้ใ่วันต่้มเาเมื่อกี้เลยมมึงเซ็ตแท่ลงคลิปให้นี่สามสิบห้าต้นตัว แม่มาอย่างไี้เลยเห้ยงคงือคุณอาแถมเขาแถมแม่ป่ะคุยไะตัวนี้โทรมาเบอร์เมื่อกี้ครับเบอร์มันตายก็ได้งงเด้อทีมงานโทรมาหาเราสามสิบเจ็ดตัวนี้วัท่านเด็กไปใส่เป็นของไายท่ายหัวสนามกัณฑ์ชนีน่เพราะว่าผมเป็นท่านเขาไายสนามครับไอแดดมันออกก,กูนีดก่อนเก่าหน้าที่เหรอ ไปท่วนเทบปมึงเอาพี่น้องวัวพอตายไปเนื้อตัวนั้นมันมันมีหลายหลายราคาอยู่โทษมาเอาควัวมันหลายนะเดี๋ยวไปเบิ้งตัวลายก่อนเด้ออ่าตัวนี้ได้ได้เบอิ้งนะครับโทษเบอร์เมื่อกี้เอาเงา้เขียวมาเบิ้งตัวงามหมดเอยขันอย่างได้ง้อเลี้ยงง้องางกับม้าต้นเสาขันังได้ง้อเนื้อม้าต้นแรงของมันพืชฤหัส โอ้ยังคือสีดำคือลูกสีแดงมาาดันมาอย่างไรเนี่ยคือเลี้ยงอยู่แล้วพี่น้องครับเออเมย์เป็นผีบักตาลลูกออกมาแดงจึ้งคือง่ลยลูกใดลูกที่สองลูกตัวใดไปลูกกัะนี้สมรอดตี ชมโต้โอ้สมสวยงามเฮ้ยโอ้ชมโต้ห um ่วยพี่แต้มมันงามจริงเอาลูกแม่บักสีบักตาลเดี๋ยวเราดูมันงามพี่น้องกันนี่มันเลี้ยงงามพอพี่น้องครับผมว่าเนี่ยสวยสวยแม่ลูกกันอยู่เด้อพี่น้องเพิ่งเอามันมันโดดนมแมวอยู่นั่นเดี๋ยวชิว่าว่แม่ลูกแม่ลูกกันมันดูดนมแมวอยู่นั่น เส้นไหนเอาตัวนี้มือเส้าไหนมือหาปัญหาออกว้าเขอเอาไปเลี้ยงกั่เลยครับมือหามือหาพันหาลูกเดือนกลัวๆได้ยินหรอเดบบ่สปวดสังเกตอยู่ปปโโยลูกมาเด้อครับมือหาพันหาหุ่นแหนนมแม่อยู่อุ้ยหลุมมันงามวะเนาะหลุมมันงามตัวนี้ครับแม่อยากเป็นมัวนจอยหน่อยหนึ่งเถอะเป็นมัวไทยหน่อยเกินเนาะเบอร์มาไทยแล้วเนาะ เบอรหม่พ่หนุมหกสนยองศูนย์้องศูนย์หกแปดหนึ่งแปดหโปรดสังเกตลูกเ่ยแม่มันก็เป็นสีบักตาลสีบักตานใหม่เลยมือหนาผัานห่าไอมันรจัยลูกก็เป็นหนีนอวกาหนาเชื่อ่ะอุ้ยี่น้องแม่งอใบตานบาจยลูกง้อไทยพี่น่องแต่ว่าบจหลูกสวยเลไตัวนึงลูกแรกลูกแม่เสสองูกแม่โอ้สุดยอดระีนองน่มือหนาพันหาพ่อไปเียงครับ ต้นเสานี่ต้นเสาจางใดงวเลี้ยงงวงง่ามาตอนตอนเสาเด้อคันเฮ้ยมึงขี้เห็นมืงมีตัวหนึ่งอยู่นี่เจ้าตัวหนี่ก่อนเดี๋ยวเอาตัวนี้ก่อนเด้อนี่กับแม่ลูกหมูว่านน้ำทรายง้อเหนื่อยจู้ใจเลยพี่น้องครับอย่ามืงหนีเสียเอางวเลี้ยงให้มึงไม่ร้ายผมขายมาจัเนี้ก่อนผมขายตัวนี้ก่อนบ่มี สามกใหญ่เนาะสามเมื 34, ่อ <tricky> กี 38, ้สา38ตัวนี้สาตั้งความุ่นสามตัวนี้สาแม่ลูกลูกแม่สุดยอดเลยพี่น้องคนนี้เพิ่อน้ำลางเดิมเม็ดสี่สิบเกือบสี่ปลายปซำข้างผมนะครับนี่ลูกมันอยู่ทีนโอ้ถือเดี๋ยวจะงามเนาะ ูแดงแตงามครับตัวนี้ครับผมลูลูมันจะเดือนล่ะผู้มาเจดเดืนเจ็ดนเเดือนเจูมาเเดือนเจัเดเือนเจ็ดเดือนประมาณเจเดือนครับเบื้งจากยังเบื้องจากนีไนี่แต่เขามันขึ้นเหนือเจ็ดเดือนชั่วเลยปกติง่วงง่วงมนสิบะข้นเขาเจ็ดเดือนสามสเอาไม่คย นิตองวดีเด้อมอิเียดกูนหนิมตองวดีเด้อมอนี่เห็นมันชุดกะน้ำนีมบบบนี้นี่บบนี่นี่มันตองงวดีๆบนี้แล้วมันซื้อดีไหมนมันสื่อมันสื่อมันให้ราคาอยู่หนสามสบสี่นะเบอร์มาใส่ผมเลยศค่าพรมศูนย์แปดหนึ่หามเก้าศูนย์สเก้าลูกตัวนี้เอาไปเรียงได้พี่น้อง ว่าทีแม่พันธุ์ใดเด้อตัวน,นี้สายจีบซีเนะชีดแงบเลยเห็นบ่อยบ่อ,อ,ดดองอความถือเล่นบ่อย่าไหนเฮ้ยเอ้าโดตรงบอกว่าขามันซื้อเล่นบ่อยนะมันเอาไปเรียงต่อเลยช่วงนี้มันซึ่งัวหน่อยลงเด้อช่วงนี้พี่น้องเออผมวอาฟังพี่น้องช่วงนี้เวียนน่าซึ่งัวหน่อยตรงไหนเป็นยังเพราะว่าค่าเงินบามันขึน้นค่างเงินบามันแข็งขึ้นครับเนื่องจากว่า ส่วนนี้มันซื้อหน่อยลงมันเอาเงินมาซ้ำเก่าแต่มันซื้อง้วนด้หน่อยลงบอมแอนง้วนมันราคาบอดีเลยพี่น้องราคามันดีเงินเงินเอามันแข็งขึ้นแต่ก่อนมันสามสิบสี่บาทด้วยนี้มันสามสิบเอ็ดบาทสิบตั้งนะครับผมเช็คเลือเมื่อเักวนนี้ออกก่อนมาเนี่ยผมเห็นมิ้อมูลยพ่อจูวเบาเด้เขาผมน่ะนี่มันเสือตัวนี้เดี๋ยวไปทำซื้อเท่าไหร่วะซื้อเท่าไหร่ โอ้ยโอ้ยม่เงยราว้ระวังนี่นเก่งเนาะหมื่นสเก่งแห้งเว้ยเก่งแหงเนาะราวังถือน้ำนโอ้ยไปกันเว้ยเดียหมื่นเกมาเลอเตอโอ้ยโอ้ยเกอบมึงเลยถือน้เดอิสาม่ดีพี่น้องหมื่นสามโดสูว่านหน่อยๆโลพี่น้องครับ ตัวนั่งอยู่นี่นี่ตัแต่ตัวเมื่อกี้แม่ถือของนี่สามมือถือสามเสียงมาก่อนเออเอาคือหายไปส่วนหนึ่งเลยเศษเสียกะไรกราเปาอีกเพื่อเราทีมงานข้างหลังมาบ่เขามาจากบ้านแล้วเขามาจากบ้านไปเมื่อไหร่เขาเขามันมดขายมันจะขึ้นเหรอทีมงานห่อยหมดตอนนี้ไปหาขายหอมตัวนี้ดอกหอมเก็บดอกหอมขายอยู่เห็นงานเห็นแล้วพร้อมเออเยวเดี๋ยวันอาทิตย์สีแวไปหาเพป็นอยู่ก็ได้วันอาทิตย์เดือนหนึ่งว่ะเป็นเจ็บหอมอยู่ข้างใน หอมโลกับสามสิบาทดอกดอกหอมมันตัวนี้ดอกกำลังขึ้นอยู่กำลังขึ้นตัวนึ่งเติมเมือนะดอกหอมมันเติมเมื่อไหร่มันยังไงอยู่เออง้วตัวเมื่อกี้สิบสิบสี่ขายสองสองสองกับเขาแยกสองกันเดียวเดี๋ยวนี้ปัญหาขันอ๊อขันเอาเครื่องนีู่ลงไปเบิ้งสองทุกที่ครับสองพันยูมาเด้อพี่น้องสองสองแยกกันไหนเดี๋ยวนี้มีปัญหาเวลาลงลงขีดเดียวกันไปลงตัวนี้สิบสี่ที่สิบสามขายไปแล้วตัวนี้

ว่ถึงหมื่นพันเด้อตัวนี้เปิดใชไปล้วหรอเลี้นเยคืออะไรไอ้นี่นี่รถข้าวโซนอ่ะมึงกระจกกระจายแล้วเขาะสร้างหมื่นพันเมษาวนี่พ่อเล่ล้วเว้ยเล่รูบผูว่านเล่ขายดีดีพี่น้องครับเล่เมย์ยงดีเลือดสูงเด้อตัวนี้เล่เลือดสูงตัวนี้เจ้าบาทเลยเจ้าบาทครับนี่ก็ผูเนาะ หมอว่านวานด้ดายอะไรได้นี่เขาซื้อหม้อเล่ว่านมืงเว่านแถาเรา้านต่ว่านเราเด้ขายอะไรพี่น้องตัวนี้มื่อกเลือดสูงครับสังเกตจากยังไงนะหัวอัมหนองนี่เลือดสูงครับเลือดประมาณเจ็ดหกสิบเจ็ดรนตะเลือดสูงมืนตัวผู้ตัวผู้อยูบานใดครับมมเล่นี่ยคนทรายเด้อวนนี้ ทีมงานพค่นไส้กันมาพี่น้องครับเอามีเบอร์บ่ครับผมโคับฝากเนี8ส่ย08ป8งา8นึ่ครับผม1น3 3เก่าสดตัวน ouais ึ่งึ่งคครับแต่เพื่อนมาว้านโมเรือนี่มันสื่อวัดคนนีคนกสื่อโมเรียอยู่แต่ลานี้ไม่ได้อีหนิงพี่น้องแกงยิดงนึงเด้อง้เนื่องเนื่องง พวโค้งงัวขุนสีเข่าต้นแรงของเพื่นหนฤาษาทำแนนเต็มปลดปั๊บเขาสีเบอยู่ได้ในห้างเขาสีนี้มาเลยต้นเสามันจะเป็นง้เลี้ยงง้เลี้ยงง้อแม่ลูกููกแม่ลูกง้องามไมง่ายเขาสีเข่าต้นเสากันนะแยกกันครับตลาดนี้ไม่ดีอย่างหนึ่งคือเขาสีบอกักรถไว้เลยคว้าตลาดมันหน่อยเตียมปั๊บก็หนีเลยในห้างหนีออกมาเลยครับนี่ที่มีแบบตาเนี่ยมือถือก็นี้ครับผมยังคือเอาง้อสีมาขายมาเนี่ย โอ้ยมาบ่ทันเขาเมื่อวานเีดจ้ามันมันฉันมันแรงมันเดือดใครอยู่ถึงก็ทะเลลายตรงสิห้าสิบสามหัวนี่ห้าสิบสามสองตัวเป็นสายเหนือไปคนไต่ก็ซื้ออยู่เลยคนไต่ก็ซื้ออยู่ในเงวดำแบบนี้นั่นแหละันไต่ซื้อไอ้มึงกุฎีบ้างบ้างบ้างมันเขาก็หาซื้ออยู่แต่ว่าแต่ว่าตรงไหนราคาตรงไหนเพราะว่าเขาเตีมยร่นหรือเขาสีเิย่างเขาสีย่าง ตัวนี้หา13เด้อไหเท่าไรเมื่อกี้ให้47อยากให้หา13สายเนือ้อสีอะไรนีอะะปุกมันงอตรงไหนก็ให้หา47อยากให้หา3ตัวนี้สายเนือครับ วันมาได้กับวิสูญโยโสลอยมื่นตาด้บยูดงกันมไดกับเอามาประกวดก่อนเดี๋ยวเาจะจะจะไปขายเกลน่อน้ด้ต่ั้งราคาอยู่ก่อนเดียวเพระลอยยี้มันได้ขายอยู่ดอกมาเบอร์วาใส้รเทหนึ่งศนย์แปดสามสามศปดสาสี่ห้าหกสี่ห้าศูนย์เก้าหนนย์เก้าหนครับมไดกับาไปยโสลอยมื่ตลาดเชียงวางไดขายขายเ มันย้อนมาโชว์เลยมันมามันม้าสามันม้าลายอะมันม้าลายเกินม้าลายสายมื่อกี่หลังนูจะลายอยู่โอ้ครับครับอ่า13เด้อตัวนี้ครับ